สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับในช่องSARUNพันกว่าเรื่องChannel โอ้ยเสียทรงแล้ว <laughs> เอาครับวันนี้เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม พี่น้องนี่ ตำบักหุง เมียตำให้ครับ ใส่ปูม้าดองเหมือนเดิมนี่ อืม สุดยอดรสชาติที่คุ้นเคยอ่ะผมบอกเลย เผ็ดจัดนี่มีนี่มีพิเศษ หอย กระปุกใช่ไหมหอยกระปุกแกะมา
Wow.
เมียแกะให้เต็มถ้วยอะครับ ดูดิวันนี้มากินกับส้มตำตำบักหุ่งเมีย จัดไปเลยนี่ โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเอาให้ <laughs> นี่ มันต้องอย่างนี้ นี่ เต็มเต็มเลยแบบ หืมเอาลองคำแรกเลยนะครับ มาลองคำแรก เราชิมก่อนนะ อื้อหือ น้ำลายแตก ดู ไป
อย่าให้คิดหนีตามไปนะพ่อเอาตายแน่ ไปเลย กลับไปนอนที่บ้านเลยไป
อะไรมันจะละมุนมันจะนัวขนาดนั้นนะครับ นี่เมียนึ่งข้าวไว้เต็มกระติกเลย ต้องขอบคุณนะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ ทุกเมนู น้ำลายกระเด็นไปนู่น มา จัดหอยอีกคำโตๆหอยนะครับ รสชาติ ที่สุดอ่ะ อืมอืม อืม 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 สุดยอด
รวยก็รวย การศึกษาก็ดี
อืม
แต่ทำไมรสนิยมแปลกอย่างเงี้ย
อืม
ไฮโซอย่างพี่อะ
มา
ไม่เหมาะกับเป็นสะใภ้ที่นี่หรอก
ผมเลิกงานดึกทุกวันครับ ทำงานประจำด้วยแล้วก็ มาทำคลิปกินนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ โอเคครับคำต่อไป อื้อหือ อื้อหือ หอย
มารความสุข
<laughs> อื้อหือ ฟินสุด
เจอกันในฝันแล้วกัน
ปูม้าดอง สูตรพิเศษ เดี๋ยวจะลองทำขาย สูตรนี้สุดยอด อือหือ
ฝันดีนะ
อื้อหือ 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 อืม ไป ขอคำสุดท้าย ที่สุดจริงๆ
เลิกยุ่งกับลูกสาวฉันซะ
จัดพริกไป
อย่าใช้เด็กผูกมัดผู้หญิง ลำพังตัวเองยังเอาไม่รอด จะมีปัญญาดูแลผู้หญิงได้ยังไง
ผมยอมรับว่าผมทุ่มเทไม่ได้เท่าคุณ แต่ถึงผมจะไม่มีปัญญาหากรงทอง ผมก็จะเอาขอบฟ้ามาให้ คุณลองคิดดูเอาเองแล้วกันนะ ว่าระหว่างกรงทองกับขอบฟ้า
อื้อหือ
นกอยากได้อะไร ต่อให้มีแต่ตัว พ่ออย่างคุณก็สู้ผมไม่ได้หรอก เพราะคุณไม่เคยให้อิสระเขาเลยไง เขาเลยต้องบินมาหาผู้ชายเร็วๆอย่างผม
อืม อีกคำหนึ่ง ไปแล้ว เน้นๆไปเลย ไป อืม อืม พอแล้วครับ